สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับมื้อนี้สวัสดีตอนบ่ายๆเออนี่ผมสิมาเฮ็ดส้มตำสู่กินแซ่บๆครับ ครับกินส้มตำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายส้มตำตอนบ่าย สบายดีทุกคนครับ
แล้วเย็นมาเที่ยวหอ จ้า โอ้กระเด็นกระดอนเดียว
ส้มตำใส่บักพริกแห้งแซ่บๆครับ ตำนั่น พริกแห้งอะ
อืม
เผ็ดๆจังหน่อย
เนี่ย
ใส่พริกลงไป ส้มตำตอนบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย กินส้มตำตอนบ่ายๆ เมนูส้มตำครับมื้อนี้เมนูส้มตำ
ก็ระบบเขือเทศนะ
บักหุ่งแซ่บๆ
อืม
เขือเทศสองลูกพอ เออเขือเทศน้อยแซ่บ เขือเทศน้อยแซ่บ เนื้อเปรี้ยวอะไร
รู้แล้ววันนี้ไม่เปรี้ยว
ใส่บักนาวลงไปครับ
เนี่ย
มักเปรี้ยวใส่หลายบ่มักเปรี้ยวใส่น้อย
หาที่
ครับ เครื่องปรุงน้ำมะนาว
น้ำมะขาม
น้ำมะขามน้ำมะนาวน้ำมะขาม นี่
ปลาร้านิดหน่อย
ปลาแดกครับปลาแดก และแซ่บบาดนี้
อ่าจะเอาอันนี้ไว้นี่นะจะต้องเอาผ้าปิด
แซ่บ แท้ๆ
มันได้กลิ่นปลาร้า สองอืม เอาลืม ขาดไม่ได้
ผงนัว ใส่ผงนัวเข้าไปครับจัก
ใช่ใส่หลายแซ่บหลาย
ช้อนสองช้อน มันว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ส้มตำต้องสูตรนี้ครับ แซ่บ เดี๋ยวเห็นบ่น้อยพี่น้องครกคือมืดแต่ว่า
เราพูดไปเอาเลยอ่ะ
เอาส้มตำลง ส้มตำลงแล้วก็ตำบาดนี่ครับ
ตำหลายมันสิบ่แซ่บ
นี่แหละ แซ่บๆ
เอาซิม
ไป ไป
ซิมนี่เจ้าของ
เดี๋ยวชิมก่อนครับชิมก่อน อื
พอดี
ม
พอดี
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แครอทใส่เอาเพราะไงพวกเราบ่มักแครอท เราบ่ให้
โอ้สูตรนี้แซ่บครับสูตรนี้แซ่บ
ค่อยขูดใส่ เออแม่น อืม แซ่บคือกัน
สูตรนี้แซ่บ สูตรพริกแห้งนี่แซ่บครับแซ่บ พริกแห้ง พริกแห้งแห้ง
มาแล้ว
แซ่บแซ่บ กินส้มตำกันเด้อพี่น้องเอ้ยส้มตำแซ่บแซ่บ กินนำกันแซ่บแซ่บมื้อนี้ส้มตำ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเอ้ย
ถ่านใส่ไว้อีกหาย่างหมู